ทำอะไรอยู่ครับ
กิน
อืม
กินหมาครับ
หันมามองหน่อยสิครับ ใช้ของใครถ่ายเนี่ยนะ
ใช้ของพ่อ
ของพ่อไหน
ฮะ
อันนี้ของใครเนี่ย
พอดีครับพอดี
พ่อดีเหรอขี้เหร่ป่ะ ขี้เหร่ไหม
เชื่อ
เหรอ แล้ววันกี่ขวบแล้วนายอ่ะ
หนึ่งปอก
ฮะ
หนึ่งปอกครึ่ง
3 ล้านปีครับ
อ้าวตอบดีๆถูกเตะ กี่ขวบแล้ว
จะ10แล้วครับ
จะ10แล้วอยู่ปออะไรครับ
ปอ ปอ4ครับ
ป.4 ทับอะไรครับ
ทับ1ครับ
หล่อไหมครับ
พอครับ
มีแฟนยังครับ
ยังครับ
นะครับไม่มีใครมาชอบเลยเหรอครับ
ไม่ครับ
เออร้อน
นะครับแล้วรักใครที่สุดครับ
ไม่ครับ
อ้าวแล้วยายล่ะ
รักครับ
ตาล่ะ
รักครับ
พ่อล่ะ
รักครับ
ใครอันดับหนึ่ง
ไม่รู้ครับ
อ้าว ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เราทุกคนทำกันหมด
แล้วนี่กำลังเล่นอะไรอยู่ครับ
นี่นะครับ นี่สั่งกันเก่งอยู่
ซีรีกำลังเล่นอะไรอยู่ลูก
มันแข่งกันกินครับ
แข่งกินแล้วเนี่ยที่วางอยู่อะไร
ลองไปเฉย
จ๋า
หมักลูกครับกระบะคอสแล้วก็หมักอะไร
ฮะ